สุ เขาเรียกว่าเป็นคนจริงจังกับชีวิต เป็นคนจริงจังกับชีวิต แล้วก็เป็นคนมือไม้หนัก ไม่เบา เป็นคนจับอะไรนี่จับแน่น แล้วก็เป็นคนที่แบบทำอะไรจริงจังแต่เป็นคนมือไม้หนักฉะนั้นเนี่ยเป็นคนทำอะไรแล้ว ไม่เขาเรียกว่า ไม่ไม่เป็นคนแบบอ่อนช้อย ไม่ใช่คนอ่อนช้อย ไม่ใช่คนที่แบบ เออเขาเรียกว่า พูดแบบ นิ่มๆนุ่มๆไม่ได้คนชื่อสุเป็นคนพูดจริงจังแล้วค่อนข้างเป็นคนที่พูดดูถ้าคนไม่รู้จะคิดว่าเป็นคนแข็ง แต่ถ้าเป็นเพื่อนแล้วเพื่อนหรือเพื่อนที่รู้จักจะรู้ว่าสุเป็นคนชอบช่วยเหลือเพื่อน อันนี้สุนะ คนที่มีคำว่าสุอยู่ในชื่อ แต่อย่างหนึ่งอ่ะสุเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรมือหนัก เช่นถ้าทำกับข้าวก็ให้เยอะ ถ้าขายของก็แถม ถ้ารักลูกรักหลานก็ให้เงินใส่ในกระเป๋าให้เขา สุเนี่ยเป็นคนที่แบบ ถ้ามีเงินเมื่อไหร่เป็นคนใจใหญ่ มีคำว่าสุอยู่ในชื่อ เขาเรียกว่าเป็นคนใจใหญ่ แต่ใจใหญ่ในเชิงให้ เป็นคนให้นะครับวรรณสอนบอกแม่นมากครับพ่อ นะคนที่มีชื่ออยู่ในนั้นที่มีคำว่าสุ แล้วก็เป็นคนจริงจัง ที่สำคัญเป็นคนจริงจัง จริงจังกับชีวิตแต่ เหมือนกับพรหมลิขิตไม่ไปตามความจริงจัง เข้าใจความหมายเนาะ ทำแทบตายชีวิตคนชื่อสุ แต่มันไม่ได้มากเท่ากับสิ่งที่ทำ มันเหมือนกับว่าไปไม่สุด สมมติไปเป็นนายกก็กลายเป็นรองนายกอะไรเงี้ยหรือเป็น เป็นครูใหญ่ก็ไม่ได้ก็ต้องกลายเป็นรองครูใหญ่อะไรเงี้ยคือมันไปแบบไม่สุดที่ตั้งหวัง แม่นมากค่ะน้องสาวชื่อสุกัญญา คนชื่อสุสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ใช่นักลงทุน แต่เป็นนักปฏิบัติ ถ้าใครให้ ทำอะไรสักอย่าง จะทำมันอย่างร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อยด้วย แต่ถ้าจะบอกให้ลงทุน ไม่กล้าไม่เอา เข้าใจความหมายเนาะ ไม่กล้าไม่เอา ฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนเขาเรียกว่าเหมือนกับไม่ ไม่ใช่นักลงทุน ไม่ใช่คนที่จะมานั่งคิดคำนวณบัญชี หรือตัวเลขสุเป็นคนคิดเลขไม่เป็นแต่คำนวณเลขได้เพราะเพราะเขาเรียกว่า มันพาไป เหตุการณ์มันพาไปแต่จริงๆแล้วสุจะเป็นคนไม่คิดตัวเลขแต่คิดว่าอันนี้มันควรเท่านี้เท่านั้นเท่านั้นโดยใช้การกะปริมาตร สุนี่จะเป็นคนลงมือจับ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 ทุกอย่าง มือเป็นพัลวันน่ะไปดูแล้วกันคนชื่อสุอ่ะ นี่คือสิ่งที่ต้องทำมันเหมือนกับว่าชีวิตแบบ หนักนะ ชีวิตงานหนักอยู่นะ คือชีวิตมันแบบมันไปไม่สุดเพราะว่ามันมีคำว่าสุอยู่ สุจะเป็นคนเขาเรียกว่าชอบซ่อนเงินเก็บเงิน ซ่อนเงินเก็บเงินก็เรียกว่าจะมีที่เก็บเงินของตัวเอง บอกว่ามีเท่านี้แต่จริงๆอ่ะมีซ่อนเก็บไว้อีกที่หนึ่ง คือจะบอกไม่หมด สุนี่จะมีเงินเก็บไว้แต่ในที่สุดจะมีคนมาช่วยใช้ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นพ่อแม่ลูกหลาน หรือคนที่เขารัก ให้ไปก่อน
อืม
นี่คือคนชื่อสุแต่เป็นคนชอบซ่อนเงิน ไม่ได้ซ่อนเพื่อ ซ่อนเรื่องไม่ดีนะ แต่เป็นการเก็บ โดยที่แบบ ไม่บอกใครจะเก็บไว้อะไรเงี้ยสุจะเป็นคนอย่างนั้น นิสัย เนี่ยผมบอกแค่ขำเลยค่ะแม่นมากเรื่องเก็บเงิน นั่นแหละ นี่แหละสุธมนพรบอกแม่นมากๆเวลีบอก แม่นมากครับผมเองชื่อสุชาตินะเดี๋ยวดูอีกนะมีสุอีกนะเดี๋ยวดูว่ามันเป็นยังไงอีกอาทิตยาบอกแม่นทุกอย่างครับ หลานชายชอบเก็บเงินค่ะแต่แม่เอาไปใช้ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้อ่ะคือเก็บไว้แต่ในที่สุดก็ต้องให้คนที่รัก
อืม
พ่อแม่ หรือว่าคนที่เขารักเอาไปใช้ก่อนอ่ะไปทั้งๆที่ตัวเองเก็บไว้ แล้วเป็นคนไม่ต้องกลัวคนชื่อสุนี่เป็นคนที่เรียกว่า ไม่ใช่คนสุรุ่ยสุร่าย จำไว้อย่างเลย ทำอะไรคิดตลอด แต่บางครั้ง ไปนอนคิดและนั่งคิดมากไป คิดมากเกินไป ก็เรียกว่าใช้เวลาคิดเยอะเกิน ฉะนั้นเป็นคนค่อนข้าง คิดมากโดยเฉพาะคนในครอบครัวทำให้ คิดมากคือเป็นห่วงเป็นใย คนชื่อสุส่วนใหญ่จะเป็นคนเป็นห่วงเป็นใยครอบครัว แม่นมากชื่อเพื่อน แต่ไม่ชอบลงทุนถูกต้องสุไม่มีทางลงทุน สุเป็นคนนักปฏิบัติ จะเอาเงินไปลงทุนไม่เอาแล้วคำนวณไม่เอาไม่ชอบวิชาคำนวณ เข้าใจนะ ยกเว้นบางคนอาจจะเรียนคำนวณได้แต่น้อยมากมันเพราะชื่อมันมีหนึ่งชื่ออยู่ในนั้นเพื่อนชื่อสุชาติตรงเป๊ะแบบนี้เลยค่ะพ่ออ่าเห็นไหม โอเค สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่มีคำว่าสุอยู่ในชื่อจะถูกสาปอยู่สองอย่างสามอย่างเลยดีกว่าเขาเรียกว่าสาป หนึ่งเขาเรียกว่าพ่อแม่ถ้าไม่เลิกกันจะต้องอยู่คนละบ้านห่างกัน เขาเรียกว่าห่างกันอยู่คนละบ้าน หรือจากกันไปไกลๆอยู่คนละที่คนละที่นอน แต่ในที่สุดถ้าดวงแรงและแข็งมากก็มีดวงที่จะต้อง เลิกลากัน คนที่ชื่อสุนะ คนที่มีคำว่าสุอยู่ในชื่อ แต่สิ่งหนึ่งคนที่ชื่อสุ มันจะกระทบกับชีวิตตัวเองเขาเรียกว่า ความเดียวดาย ฉะนั้นเนี่ยดวงมันแข็งเกินไป ก็คนที่อยู่ข้างจะต้องจากไปไม่จากเป็นต้องจากตายเท่านั้น ดวงมันแข็งเกินมันก็เลยจะทำให้คนที่อยู่ด้วยอาจจะเป็นสามีก็ต้องเลิกลากัน ถ้าเป็นอยู่กับพ่อแม่ยังไม่แต่งงานก็ต้องพ่อแม่ก็ต้องห่างกันอยู่คนละบ้าน หรือว่าคบกันแบบเพื่อนคือแบบมันไม่มีสัมพันธ์ที่เป็นแบบสามีภรรยาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สิ่งหนึ่งมันจะกระทบกับตัวเองดวงของตัวเอง นะครับ นี่ไงโหสุดยอดเลยค่ะพี่ที่รู้จักชื่อสุเหมือนกันแฟนเขาเสียชีวิตเสียมาแล้วสองคนแล้วค่ะถูกต้องมันเป็นเงี้ยดวงมันแข็งมากดวงมันแรง
โชคดีที่เปลี่ยน
ดวงมันแรง อืมเมียผมก็โชคดีที่เปลี่ยน จากชื่อสุกัญญาเปลี่ยนชื่อจักรวาลชีวิตจะได้เปลี่ยน สุรชัยพ่อเกิดวันนี้พ่อเสียเลยวัน เดียวกันเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้มันมันมันถูกขอโทษนะเขาเรียกสุมันถูกสาปตัวนี้ไว้ เปลี่ยนชื่อเถอะ เปลี่ยนชื่อเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือชื่อจักรวาล นะอ่ะลองดู คนที่มีชื่อสุอยู่ในชื่อเนาะ คนชื่อสุ ถ้าเป็นข้าราชการจะมีคนมาเลื่อยขาหรือมีแต่คนเนี่ยแบบเขาเรียกว่า ให้ร้าย แต่ถ้าเป็นแค่พ่อค้าแม่ค้า หรือคนทำมาหากินทั่วไป คนค้าขาย ก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าคนรู้จักทั้งตลาด ทั้งบ้าน ทั้งตำบล ทั้งซอย เนี่ย คนชื่อสุก็จะเป็นคนที่รู้จัก แต่ถ้าเป็นแค่คนทำงานในบริษัท หรือโรงงาน คนชื่อสุก็เหมือนกันจะเป็นคนที่มีความโดดเด่น คือถูกโปรโมทให้ขึ้นตำแหน่ง แต่ มันยังไปไม่สุดเท่านั้นเอง ฉะนั้นคนชื่อสุส่วนใหญ่ชอบฟังเพลง ร้องเพลง แล้วก็เป็นคนเขาเรียกว่า เก็บตัว เขาเรียกว่ามีโลกส่วนตัวสูงนะครับ เขาจะมีโลกส่วนตัวของเขา อ่ะ